สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ได้ล้างนะคะเตาแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เอาออกมาจากด้านในนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ำนะคะก็เลยล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะดูว่าพ่อจะเปิดได้หรือเปล่าไม่ได้ใช้นานแล้วค่ะนะคะ ปึ๊บ ไม่ติด อ๋อ หมุนแน่นๆ
มันคือคิว
อยู่ใส เอาดีๆค่ะพี่แน่นๆเลย ไม่ได้นะคะ FC บ่ลุกสักเครื่องเลย ต้องปล่อยแก๊สมั้งตรงนั้นน่ะตรงให้มันมาทางนี้เนาะ อ๋อได้แล้วค่ะนะ ปึ๊บนะคะหนึ่งหัว เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะ นั่นหรือเปล่ามันคิ้วไหมพี่ แต่เวลาเราปล่อยมันก็จะดังแบบนั้นแหละค่ะตรงมันที่มันจิ้มนะ ออกไหมล่ะ มันไม่ได้ออกแต่ว่ามันเวลาเรากดแล้วมันจะนั่น
มันจะ
เดี๋ยวดูอีกอันนี้ก่อนได้ไหม เอาไปใส่ฝั่งนู้น อันนั้นก็ออกครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราต้องแหย่รูมันละ
มันคือตัวแรกว่า อ๋อยังไม่มี ตอนนี้มันก็ไม่ขึ้นมาเต็มเลย
นั่นแหละมันไม่เต็มเนาะพ่อ มันขึ้นครึ่งหนึ่งเนาะ แต่มันก็กำลังไปอยู่นะน่ามันจะตันหรือเปล่า ก็เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นานไง ขึ้นเกือบเต็มแล้วล่ะอันนี้นะคะ
ไม่รู้ที่ไม่จะไปใช่ไหม
ได้การอยู่นะคะใน FC ก็เป็นอยู่นะคะ ร้อนละ ไม้ลูกชิ้นมาพ่อหานะ
เอ๊ะกระทะเหล็ก แห้งตู้ไฟ
ย้ายบ่พอ ย้ายมาใส่เตานี่พอ
ได้เป็นได้ก็ได้
ตัวนี้นะเหลือที่สี่ห้าหูบ่ นี่นะนี่มันอ้อ ตรงนี้ค่ะนี่นะมันตันปุ๊บโอ้มันขี้สนิมโอบไปแล้ว
นั่นเราไปที่ก็ได้
ไม่ลูกชิ้นบ่ อันนี้บ่ อันนี้มันเดินไปขึ้นไป มันตัน
มันไหม้เดี๋ยวมันจะไป
ไม่ได้โหเนาะแต่ว่าห้าโคตรมันแห้งมันชิกมา
รถก็จะบันคิวอยู่
หิวอยู่บ่
แล้วมันคือตกใจ
เอออันนี้แล้วนี่อันนี้แล้วนี่แล้วนี่สต็อปอันนี้เนาะ
โอเคแล้วมั้ย ยัง
ยังน้อยอย่าดอกน้อยเดียว มันลุกซ้ำนั้นก็ลุกเท่านี้ละพอแล้วละปิดโลด อันติดลองเบิ่งมาแป๊บบัดนี้นะมันละหึมอยู่บ่ ปวดลองเบิ่งบัดนี้ว่ามันหมดแล้ว ถ้าปวดดูๆมันก็สนิทสนะนั่นละเนาะ เออได้การ เดี๋ยวมันเย็นยังเอาน้ำมาสอดใหม่
งัดออก มีดเหรอ
หม้อก็ดำหมดเลยค่ะ FC ฮะ
มีด
มีดอยู่ตรงนี้จ้า
ครกในคนนี้ผมมีบอก
ครกใหญ่ไม่มีไม่ได้หา อันนี้เมื่อคืนนี้ครกแตกค่ะ FC นี่นะคะครกเมื่อคืนนี้ให้ลูกชายเอามา พอใช้ได้ก่อนค่ะเพราะว่าคุณแม่ทำแตกไปแล้วนะคะ นี่บรรยากาศ นี่นะคะไม่ต้องลองเขียงครับฝานทรงเลย <laughs> เชฟนะคะ FC นี่ หม้อต้มบักใหญ่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเด้อค่ะวันนี้นะ
เขาก็ยังเช้าอยู่
ค่ะ ยังเช้าอยู่ตื่นขึ้นมาก็นี่แหละค่ะ หาแก๊สเก่าที่อยู่ด้านในบ้านไม่ได้ใช้เป็น โอ้นานแล้วค่ะ จนอะไรเคลือบหมดแล้วแต่ก็ยังดีนะยี่ห้อนี้ก็โอเคอยู่นะแม่ว่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้บอก
อิสกิบ่ ยี่ห้อนะพ่อ
เดี๋ยวนะ
<laughs> ก็ทนเหมือนกันนะแกใช้มาเป็น10 ปีแกบอก
ของใคร
แต่เราก็ต้องอยู่ที่การดูแลนะคะ ถ้าพอได้ดูแลจักยังเป็นยัง
ฝนตกทั้งวันนะ
ฝนตกทั้งวันค่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวไปหาหน่อไม้มาต้ม
เพราะว่าจะหาหน่อไม้มาต้ม อันนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเราแบบเร่งงานนะคะก็เลยได้ใช้ตัวนี้นะพ่อนี่
งานด่วน
อันนี้มันจะลุกแบบ เร็วมากค่ะอันนี้นะคะนี่แต่อันนี้แบบธรรมดานึ่งข้าวไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยก็เหมาะมากค่ะนะคะ แต่ก็จะมีอีกเตาที่คุณแม่ซื้อมานะไม่ได้เลยค่ะเสีย เพราะว่าแก๊สรั่วนะพ่อ
รั่วกี่คืน
แพงมากเลยนั่นน่ะมันเป็น เตาที่เป็นแก้ว FC แต่ว่าเวลาเราเปิดแล้วมัน แก๊สมันรั่วไงตรงพื้นเราก็ไม่กล้าใช้ก็ทิ้งเลย เดี๋ยวไปหาซื้อแบบที่เราแบบนั้นถ้าเราไม่ได้
โอ้ได้
ดูตั้งแต่แรก
มาใช้งานหนักงานเบาได้หมด
อันนี้แบบ
ราคาก็ถูก
ค้างก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะนี่เป็น1,000 กว่าบาทค่ะสี่อันนี้นะ แต่อันนี้ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะพ่ออันนี้นะเนาะ แบบมันเป็นรังผึ้งก็อีกแบบหนึ่งนะคะหม้อจะไม่ดำอันนี้ดำแล้วค่ะนี่ FC เพราะว่าเอาไปค้าง ทานด้วยฟืนด้วยถ้าแก๊สหมดก็ไปค้าง
ไป
ทั่วทีบเลยล่ะมันก็เลยดำนะคะหม้อ
หม้อ
<laughs> ไม่ได้ขัดหม้อขาวเอี่ยมถ้าสมมุติว่าเรารักษาดี แต่นี่เราบ้านนอกบ้านนาแล้วก็เดี๋ยวก็แก๊สหมดก็ไปดังถ่านดังฟืนดังอะไรมันก็ดำ อันนี้ใบมะกรูดเนาะพ่อเก็บมาไว้บ่ นี่นะคะ เมนูต้มค่ะวันนี้
ล้าง ต้มครบ
ป่นอีกแล้วบ่
บอ
ไปก้านเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
ต้มกินเป็นตัวเลย
ใส่ผักกระแยงหน่อยเด้อ
แล้วจะไปหาเขาเงินมาใส่ค่ะ
นี่นะคะ FC บรรยากาศค่ะ น่าจะตกทั้งวันค่ะไม่รู้จะทำอะไรได้ก็พัฒนาแถวบ้านนี่แหละค่ะ FC ล้างถ้วยล้างชาม เดี๋ยวรอก่อน ให้ฝนหยุดเดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่นนะคะ ท้องฟ้าขาวเหมือนเมื่อวานเลย นี่นะคะไปไหนก็ไม่ได้แล้ววันนี้นะคะ บรรยากาศก็นี่ค่ะ หนาว ชาร์จแบตวันละบ่นี่ แบตเตอรี่คุณพ่อยังไม่ได้ชาร์จเอาออกมาในบ้านนะคะ นึ่งข้าวก็สุกแล้วค่ะแต่ว่านี่แล้วค่ะ FC นะคะปัญหาเราก็ ฝนตกนะคะทั่วเลยนะคะ นี่บรรยากาศบ้านไร่นะคะแต่เช้าเลย นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ